นี่วันนี้ผมเดินมาเจอของ ของหายากนะ ของกินหายากนะ ไม่ว่าจะเป็นเห็ด ผักหวาน นี่ผักหวานป่าแท้ๆเลยทุกคนเนี่ยโอ้โห ใครที่ชอบกินแกงเห็ดมาร้านนี้เลยเขามีพร้อมทุกอย่าง เนี่ยมีเห็ดนี่ดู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 เนี่ยเห็ดฟาง แล้วเหนือสิ่งอื่นใดมีนี่ แม่เป้งครับแม่เป้งนี่โอ้โหแม่เป้ง แล้วก็ไข่มันไข่มดแดง นี่หากินที่ไหนได้มั่ง ช่วงนี้นะเขาบอกเขาบอกว่ามันเป็นของสูงนะเออ ของสูงหากินยากนะแบบนี้นะ ถ้าไม่ปีนไม่ใช่ไม้สอยก็ไม่ได้กินนะแบบนี้นะนี่ผักหวาน โอ้โหสดๆเลย สดๆเลยถุงสามสิบบาททุกคน แล้วก็มีน้ำดำๆในขวดนั่นคือ น้ำยานางนะเออคนทางใต้เรียกเถาวัลยอ ทางประจวบนะ เนี่ยแล้วก็ขายพร้อมเห็ดอย่างนี้เลย โอ้น่ากินน่ากิน นี่ครับแกงเห็ดมี ไอ้นี่ชะอมด้วยนะมีชะอม แล้วก็มีนี่
ลาบปูน้ำแล้วพี่ไล่ไป
นี่
ลาบปูนา
นี่พอแกงเสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้นะ
แกงขี้เหล็กลาบปูนามี
แกง แกงขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์โค นี่
แกงลูกออสก็มีด้วย
นี่แกงเสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้นะนี่
อาหารอีสานอร่อยนะ
อาหารอีสานนะนั่นแกงปูเหรอ
แกงอันนี้ค่ะ
อ่อมปูลาบปูนาโอ้ร้านนี้มีแต่ของอีสานแท้ๆนี่แกงแกงแกงเอ่อ เออจระเหล็กครับผมนึกตั้งนานแกง
อันนี้ลูกออส
แกงแกงแกงจระเหล็กใส่ภาพยนตร์โคนะเออนี่ นี่ดูคนขายแต่ก่อนนี่ อันนี้รสชาติอีสานแท้ๆแบบนี้เลย
แมนเมื่อแผงในใส่อาหาร
เขาขายถุงละยี่สิบบาทเองนะ
จ้าอันนี้เป็นเป็นห้าสิบบาท
ถุงยี่สิบบาท อ่า อาหารอาหารอีสานยามแลงนะทุกคนตลาดท่าพระนะ เนี่ยแกงเสร็จแล้วจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ แกงเห็ดเด้อทุกคน มีอ่อมมีปูมันมัน แล้วก็ แล้วก็ซุปเห็ดใช่ไหมนั่นน่ะ
จ้าซุปเห็ดแล้วก็แกง
อ่าซุปเห็ด
แกงลูกออสใส่หน่อไม้ดอง
แกงลูกอ๊อด
ลูกออสใส่หน่อไม้ดองแมงแมงด้วย
อ๋อ มีแกงลูกอ๊อดใส่หน่อไม้ดองด้วยทุกคน นี่
แมงด้วย
มีแมงด้วยแมงกีซอนเหรอ
แมงตับเต่า
แมงตับเต่านะ นี่แมงตับเต่าครับ
ของอีสานอยู่แพงนี่แหละ
เออ
อันนี้คะ ห้าสิบบาทจ้าเป้ง
น่ากิน
นี่มีค่ะเอาไปโลบอ